สวัสดีครับนี่ผมtatkungนะครับจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งวันนี้จะมา reaction อ่า One-Punch Man นะครับผมในซีซั่นที่หนึ่ง อี พี ที่สองหรือตอนที่สองนั่นเองนะครับผมซึ่งอ่าเป็นหนึ่งขอขยับเก้าอี้แป๊บนึงอ่าความเดิมจากตอนที่แล้วเราจะเป็นเหตุการณ์ประมาณว่า อ่าเหมือนตัวเอกของเรามัน <laughs> ไม่รู้ว่าผ่านอะไรมาแต่แบบ ผ่านมาสามปีจากการฝึกฝนตัวเองทำให้แบบหัวแบบไม่มีผมสักเส้นเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแล้วก็แลกมากับความที่แบบตัวเองแข็งแกร่งมากที่แบบว่าต่อยมาเดียวบึ้งหายแตกหมดเลยอะไรเงี้ย ก็ก็เฟี้ยวพลังมันแต่แบบมันบอกว่ามันน่าเบื่อเพราะมันชนะง่ายเกินอะไรเงี้ยเนาะก็เข้าใจ อ่ะแล้วก็ตามแบบเบสของเรื่องนี้รู้สึกเหมือนจะมีแบบสัตว์ประหลาดอะไรเงี้ยโผล่มาแล้วก็เหมือนจะมีฮีโร่นะแล้วรู้สึกว่าแบบเหมือนสัตว์ประหลาดมันจะโผล่มาจาก พฤติกรรมอะไรบางอย่างที่แบบมันแปลกๆแล้วมันจนเป็นสัตว์ประหลาดอย่างเช่นเหมือน ตอนที่แล้วอ่ะเราก็จะเห็น อ่าเหมือนไอ้ปูที่มันบอกว่ามันกินปูเยอะเกินเลยมันเป็นมันเลยเป็นปีศาจปูไปเลยมันก็แบบฮะ <laughs> มันก็แอบดูเป็นเพี้ยนนะคนดูแต่แบบมันก็แบบเป็นเหตุผลผลได้อยู่มั้งเออผมผมไม่รู้แหละแล้วก็อีกคนหนึ่งมันแบบเหมือนอัสเตียรอยด์แบบที่มันนักวิทยาศาสตร์ทำขึ้นมาก็เลยแบบกล้ามโตแบบเหมือนเป็นไททันเลย โอเคก็เข้าใจได้ เออแล้วก็แบบเหมือนเห็นปีศาจรถบรรทุกด้วยมั้งก็ไม่รู้มันทำไมถึงเป็นได้เหมือนกันนะ ก็นั่นแหละซึ่งคลิปนี้ไม่ต้องติดตามรับชมกันเนาะ ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราไปเนาะโอเคครับงั้นไปเริ่มคลิปก่อนนะครับผม
今年の蚊の大量発生の原因は一体何なのか。蚊の専門家であり本も出されているカーフェチ氏に来ていただきました。
ยุงเยอะงี้เหรอ
よろしくお願いいたします。えー、結論から言わせてもらうと、今年の蚊は完全な新種であるため、
ยุงสายพันธุ์ใหม่ <coughs> ยุงลายเปล่าวะ
私もわかりません。
เอ้า
帰れ。
<laughs>
失礼しました。ここで蚊が大量発生している地域とその進路予想図を見たいと。
ええー、Z 島入ってんじゃん。大量発生とか勘弁してくれよ。
番組の途中ですが、臨時ニュースをお伝えします。
เมืองนี้แม่งต่างแบ่งตามตัวอักษรจริงด้วยเนาะ
Z 市に大量の蚊の群れが集まっています。襲われた家畜はミイラ化していたとの情報が入ってきています。
ยุง
万一
ยุงมัน
蚊の群れと遭遇した際には
ทำให้วัวตายได้เหรอ
必ず逃げてください。
มันยุงจริงเหรอ ไอ้เหี้ยมึงยุงหรือแบบตัวต่อวะ
あ。
อะไรไงยุง โอ้ตายแล้วเนี่ย <laughs> ฮะ มันรอดได้ไงวะแรงกระแทกขนาดนั้นอ่ะ กูว่าแล้วมึงต้องตบ มันรอดได้ไงก่อนคนดูยุงอ่ะ โอ้โหโคตรเร็ว แต่แต่ตบยุงไม่โดนเหรอแปลกมากอะไรอ่ะ
緊急避難警報です。災害レベルは鬼。
ระดับปีศาจ
住民は絶対に
อันนี้ไงคนตอนที่แล้ว
外へ出ないようにしてください。繰り返します。Z 市の住民は絶対に
ターゲット捕捉。
外へ出ない。
ไซเบอร์ผู้โดดเดี่ยว อ๋อ ไอไซเบอร์ผู้โดดเดี่ยวน่าจะแบบเหมือนคนเมื่อกี้แบบแขนเขาเหมือนหุ่นยนต์เนาะ
警報でどの店も無人。蚊に刺されて死ぬ人間がいるかっつうの。ふん。
ยุงกัด
こんだけ取っときゃ多少蚊に血吸われてもオッケーよ。
ไม่หน่อยนะมึง ตายได้เนี่ยไอ้เหี้ย
風が？
มึงเป็นไข้เลือดออกแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ย อ๋อ นี่ยุงใช่ไหมเนี่ยยี่ อื้อ ไอ้เหี้ยโคตรน่าเกลียดเลยคนดูตอนเนี้ย อ๋อมันดูดอย่างนี้นี่เองถึงว่าแบบ ไอ้วัวควายมันตายกันแบบเหมือนตัวสูบแห้งอ่ะ นี่อะไรอ่ะ นางพญายุงเหรอมันมีนางพญาบอกว่ายุงอ่ะ
はあ、何よあんたたち、こんなんじゃ全然足んないわよ。もっと吸ってらっしゃい。
อุ้ยหน้าตาดีน่ะ
ターゲット捕捉。
<laughs> อ่า คนที่เขาตามล่าคือ ยุงตัวนี้อย่างเงี้ยป่ะ
なるほど。蚊の大群に血を吸わせ、
ล่ามาให้ตัวเองใช่ป่ะ
それをお前が独り占めしていたのか。
อ่าใช่ใช่ผมว่าเป็นอย่างนั้นแหละ
お前が蚊に信号のようなものを送り操っていたとすれば、この不可解な集団移動にも説明がつく。主人であるお前を排除すれば、この目障りな群れもいなくなるのか。
ก็น่าจะเป็นงั้นป่ะผมว่า
食事が来たわ。吸い尽くしてあげなさい。
ถ้าเขาบอกว่าซื้อไซบอร์กมันก็น่าจะไม่มีเลือดป่ะผมว่า เก็ตป่ะตามหลักการผมว่านะ
焼却。
จงงดไม่เยสเชื่อ โอ้เท่น่ะ ดูเหมือนไอรอนแมนเลยแกนพลังอ่ะ
お前を排除する。
อ๋อไม่ใช่แกนพลังเป็นรูยิงปืนด้วยวะ
そのまま動くな。
私を排除するですって？
ครับผมเจ๊
やってみなさい！
やったか。
มันรอดได้ไงก่อนนะยุงเฮียเนี่ย ค่าหลบหลีกระดับสูงเหรอ โอเค มันไซบอร์กคนนี้จะสู้กับไอ้พญายุงนะอุ้ย อีอ่ะโหเก่งนะเนี่ย อ่าเข้าใจแล้วเหมือนทุกข้อต่อที่เป็นรูของเขาสามารถยิงปืนได้หมดแน่ๆผมว่าไอ้เชี่ยโคตรเท่ ยุงตัวนี้เขาบอกคือภัยพิบัติระดับปีศาจใช่ปะ
焼却。
จงมอดไหม หลบได้ เร็วด้วยนะ อุ้ยเชี่ยอุ้ยแขน
次は足かしら。うん。
อะไร
え？あれ？
อะไรอุ้ยตัดขาไปอ่ะอู้แลกกันว่ะ
私の足は？
อู้ โอเคแลกกันคนละหมัดไว้คนดูมา
無駄だ。
ไอ้ยุงไปป้องกันปะ
俺から逃げられない。
ไม่ผมว่ายุงไปป้องกันได้นะเมื่อกี้
なんなのよあいつ。今のままじゃ殺されちゃいそうね。町の人間どもは隠れちゃったけど、森や自然の動物は別よ。
ว่าละ อ๋อ
さあ来なさいあんたたち。溜め込んだジュースを私に注いでちょうだい。
ถ้ายิ่งได้เลือดยิ่งได้พลังมาผมมาตามหลักการอย่างงี้นะ โหเยอะกว่าเมื่อกี้ประมาณสิบเท่าเลย
あの数、この町全体、いや、もっと広範囲で血を集めていたならば、奴にとって血液は単なる食料ではないのか。
เอ้ยฉลาดว่ะ
これは早急に終わらせた方が良さそうだな。
待てこらー、
ฮะ
俺との決着がまだついてねえぞ。
<laughs>
なんだあいつは。
เอาวิ่งจะมาถึงตรงนี้เลยเหรอ
口入ったピッピッの野郎。あ、なんかうごめいて。えかえうわ
คนขนลุกเลยเนาะ
そこのお前、
ー。
避難していろ。あの群れは意志を持っている。こちらに気づけばすぐ襲ってくるぞ。
マジで
คนขนลุกอ่ะ
やべえじゃん。早く逃げよ。
เออวิ่งวิ่ง เชื่อแม่งเหมือนเหมือนน้ำเลยคนดูแบบเหมือนขึ้นทะเลอะไรบางอย่างมันตกลงมาแล้วอู้ กูว่าไม่ใช่แล้วแม่งยุงที่แบบสามารถพัดตึกนี้ได้เชี่ยเฟี้ยวว่ะ อู้ โคตรเท่ โคตรอันตราย สเกลพลังโคตรเยอะกันนะเรื่องเนี้ย
言葉を話すから人間程度の知能は持っていると思ったが、所詮は虫か。わざわざ焼却しやすく顔をまとめて向けるとは。
お前を発見時、周囲ごひゃくメートル内に生体反応がないことは確認済みだ。
อ่าเลยกล้ายิงงี้ใช่ปะ
ここなら遠慮なく吹き飛ばすことが。しまった、一人巻き添えに。
いやー、助かったよ。
กูว่าแล้วมันลืมสมาร์ทจริงด้วย
すごいなお前。今の何？これが本当の蚊取り線香なんつってな。あ、いや、線香と線香をかけてるんだけど。
หล่นมันได้ถูกจังหวะมาก
あ？
หุ้ย
バカね。
มันอีโวขึ้นแล้วผมว่า
その子たちは必要なくなったのよ。
ผมว่าแม่ง
だって。
อันนี้แค่ตวัดมือเหรอ
こんなに強くなったんですもの。
อู้อย่างนี้แบบสู้ยากนะผมว่านะ อุ้ยไอ้เหี้ยตัวขาด ถึงจะไม่ใช่บอกก็แต่ผมว่ามันเดี๋ยวมันก็จะพังอ่ะไอ้เหี้ยมันตายแน่
そんなパンチじゃ蚊も殺せないわよ。
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เชี่ยขาดครึ่งเลยคนดู
そうか。血液を吸収するほど
ยิงเก่ง
身体機能が進化する仕組みだったのか。
ผมว่าละ
次は頭取ってあげる。
ที่หัวอาจจะเป็นแกนพลังใช่ป่ะผมว่านะของหุ่นตัวเนี้ย
完全に油断した。もう勝機はない。こうなったら
ระเบิดตัววะ
自爆するしか。すまない、博士。
อ๋อด็อกเตอร์ อู้ โอ้ เลือดกระจายเลย
か。うぜえ。
คือมันน่าจะแค้นใจที่แบบว่ายุง
ちょっと待った。
あ？
ตัว
ぜひ名前を教えてほしい。
นี้มันกวนกูมาตั้งนานใช่ป่ะ
ああ、埼玉だけど。
อ่ะชื่อไซตามะจริงด้วย
弟子にしていただきたい。
อุ้ยผมแบบ
あ、うん。
เห็นเส้นแบบเป็น เส้นบนอากาศแบบเมฆโดนผ่า
え？
คือ <laughs> เข้าใจแต่ว่าไซตามะมัน one shot ได้ทุกคนแต่แบบ แต่แบบไอ้ไซบอกมันกำลังสู้อยู่ get ป่ะแล้วแบบ เพี้ยอย่างเงี้ย อึ้งดิ
先生。
ขอเป็นอาจารย์เราจริงดิ
マジで来やがった。
ไอ้ยขอขอมันเป็นลูกศิษย์เราจริงดิ
えっと。
ジェノスです。
อ๋อเจนอส
埼玉先生。
その先生っていうのやめてもらえる？
โอเคเรียกว่าเจนอสตอนนี้เนาะไอ้นอสเจ
師匠。
師匠もやめろ。
นอส
飲んだら帰れよ。
มึงดื่มชาได้ด้วยเหรอ
弟子なんて募集してねえし。あれ？お前怪我治ってね？
はい。体の大部分は機械なので、
อ๋อส่วนใหญ่เป็นเครื่องจักรแล้วมีบางส่วนที่ยังเป็นเลือดเนื้อ
パーツさえあればすぐに。
変わってんなお前。
ใช่ปะ
先生はどのようなパーツを使っているのですか？
กูไม่มีอะไร
使ってねえよ。
え？
じゃあその頭部の肌色の装甲は？
いや、これ肌だから。
いやしかし、それでは先生が若くしてハゲているということに。
ハゲてんだよ、なんなんだてめえは。
俺ですか？俺の話を聞いてくれるんですか？
いや、いい。大丈夫。
実はよねんまえ、俺はじゅうごの頃まで生身の人間でした。
อ๋อเหรอแล้วทำไมถึงแบบ
人の話を聞かないやつだな。
こんなしみったれた世の中でも
<laughs> แล้วทำไมถึงแบบเป็นอย่างเงี้ย
家族と共に平穏に、まあまあ幸せな毎日を送っていました。
ก็ดูเป็นชีวิตที่ดีนะ
しかしある日、暴走し頭のいかれたサイボーグが俺たちの街を襲ってきたんです。暴走サイボーグ、おそらく身体改造に失敗して脳に異常が発生したのでしょう。
อ๋อ
奴は全てを破壊し尽くしていきました。公園、
โอ้โห
学校、ビル群、俺の家、そして俺の家族の命までも。
ไอ้เหี้ย
奇跡的に生き残った俺は当時まだじゅうごさいで弱く、
ยังถือว่าเด็กอะนะ
廃墟の街でたった一人、力尽きる寸前でした。そこに偶然通りかかったのがクセーノ博士。
อ๋อด็อกเตอร์ที่มันว่าใช่ปะ
クセーノ博士は街を襲った暴走サイボーグの凶行を止めるため旅を続けている正義の科学者でした。そこで俺がクセーノ博士に頼み込み、身体改造手術をしてもらったんです。そして俺は正義のサイボーグとして生まれ変わり、いつかあの暴走サイボーグを破壊することをクセーノ博士と約束したのです。
อ๋อ
なるほど。
เข้าใจเข้าใจ
あれからよねんの月日が経ち、じゅうきゅうさいになった俺は悪を排除しながら町から町へと旅を続けていました。これまで倒した怪物や悪の組織は数知れず、しかし例の暴走サイボーグにつながる手がかりは全くつかめず、
え？
อ๋อเหรอสู้ๆต่อไป
苛立ちと焦りの日々を過ごしていました。いつからか俺は暴走サイボーグの虚像を追いかけて悪と対峙していたのです。
โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้วกูเข้าใจแล้ว
そしていっしゅうかんまえ、あの蚊の化け物が現れた時、俺は完全に油断していました。もはやあの暴走サイボーグ以外には負けるわけがないと思い込み、敵のデータ分析もせずに、ただ正面から攻撃を開始していました。
ประมาทเอาง่าย
結果はご存知の通り、底力を見せた化け物に返り討ちにされ、埼玉先生がたまたま通りかからなかったら確実に破壊されていました。俺は埼玉先生に命を救われたのです。クセーノ博士に一度救われたこの命、埼玉先生に再び救済されたことによって、さらに重く責任の増したものになりました。こうなったら何としても暴走サイボーグを破壊するまで死ぬわけにいかない。そのためには再び奴が俺の前に現れるまで正義のサイボーグとして悪と戦い続けなければならない。強くならなければならない。先週、埼玉先生の一撃を見た時、俺はこの人の下で学ぶしかないと思いました。
กูเข้าใจแล้วว่ามึงซาบซึ้ง
俺もこれほど強くなれたら、埼玉先生、俺には倒さなければならない宿敵がいるんです。これは俺一人の戦いじゃない。俺の故郷やクセーノ博士の思いも背負っているんです。自分が未熟なのは分かっている。しかし今は何としても巨悪を粉砕する強大な力が必要なのです。クセーノ博士は俺に。
バカ野郎、にじゅうじ以内で簡潔にまとめやがれ。
<laughs> มึงย่อๆหน่อยดิมึงแบบเอาแบบไอ้เหี้ยไม่สนุกเลย
モスキート娘が敗北しただと。それも一撃で。まあ、奴も所詮は試作品ということだ。
อ่าฮะ
なぜ裸なんだ。わかりません。まあいい。
หรือว่าพวกนี้คือพวกทดลองยุงตัวนั้นปะ
これはいいサンプルになりそうだ。無理やりにでも彼の体を調べさせてもらおう。使者を送って彼を招待しろ。我々の進化の家にね。
先生、まとまりました。先生のように強くなる方法、教えてください。
โอเคแค่เนี้ยมึงพูดให้กูฟังแค่นี้กูเข้าใจละ
ジェノス。
はい。
お前いくつだ？
じゅうきゅうです。
若いな。お前ならすぐに俺を超えるだろう。
本当ですか？
俺は今にじゅうごだけど、トレーニングを始めたのはにじゅうにの夏だった。
ดูดูร้อนด้วยนะ
教えてやってもいい。だが辛いぞ。
โอเคอยาก
ついてこれるか。
อยากรู้วิธีเลย <laughs> ว่ามึงฝึกยังไงจนหัวล้าน
はい。高速接近反応。来る。
は？
อ่า
俺の名はえ？
天井弁償しろ。
ねえ。あ、なんか先陣切ったカマキリがやられたみたい。
เจ้าหน้าที่แนวหน้าเหรอ
届かん。
え、あいつ結構強い方じゃなかったっけ？
เฮ้ยกามาคิจินี่หรอมึงอ่ะ
外にもに体。先生、ここは俺が。
โอเคเฮ้ยเท่
人んちの天井は。
あ、なんでもないです。
そもそも玄関から入ってこいよな。
ด้านล่างก็มีอีกว่ะคนดูโอ้โหโอ้
先生。
あ、大丈夫大丈夫。なんつうか、つくしになった気分だ。
ชิวจัดอ่ะ
高エネルギー反応あり。
ด้านหลัง
サイボーグ。
ไซบอร์ก
まさか。
ไม่น่าใช่มั้งไม่น่าเจอกันง่ายขนาดนั้นมั้ง
お前ではない。
え、何？見えない。
邪魔だ。
โอ้ เก่งนะทำมาเล่นมา
お前にいくつか聞きたいことがある。
อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับไซบอร์กที่มันไป บุกบ้านเจนอสใช่ปะ
手も足も出ないとはまさにこのことだな。よくやったグランドドラゴン。
暴れられるのも面倒だしな。
เจ็ดเค
先生。
よそ見をするとはいい度胸だ。
เหมือนกอริลล่าเลยตัวเนี้ย ท่ามันอะโคตรเหมือนเลยคนดูตัวเนี้ย ใครบอกกอริลล่าเหรอ
我は進化の家の英知の結晶、アーマードゴリラ。
อาอาร์เมอร์กอริลล่ากอริลล่าจริงด้วย
お前の攻撃など効かぬ。
進化の家だと。それが先生に何の用だ。
お前には関係ないことだ。そして歯向かったものは必ず消すのが我らの決まり。お前は破壊せねばならん。おい貴様、
ชิวจัดทางนี้
なんだその顔は。
โคตรน่าเบื่ออย่างงี้ป่ะผมว่า
土ん中ってひんやりしつつ暖かさもあって気持ちいいんだな。
อ๋อ feel มันน่าแบบน่านอนเลยป่ะ
眠くなってきたからほっといてくれ。
うん。 <laughs> これは立場を分からせる必要があるようだ。いいか、これで貴様の両目を潰す。抵抗できぬようにな。獣王はいかなる相手でも決して手は抜かぬのだ。
ครับผมสมเป็นราชสีห์ <laughs> ชิวๆเลย
ま、冗談はさておき、お前ら謝るなら今のうちだぞ。
อ่ะจริงที่ทำเพดานบ้านกูพัง
人んちの天井壊しやがってよ。
เออ
ふん、よかろう。ならばこの獣王の力、
มึงตายเป็นรายต่อไปแน่
存分に見せて。
ああ、変なとこ土入っちゃってるよ。
おい、聞いてるのか。
กูกำลังเปิดตัวเท่ๆอยู่
今土払ってるから待って。
終わったか。
もうちょい。
มันร้อนด้วยนะคนดู
終わった。
ならば今こそこの獣王の力を存分に見せてやろう。
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะไอ้เหี้ย
獅子山。
ไอ้เหี้ยมันอู้แรงอยู่นะ
へっ、うん、う、へい、へや。
大丈夫かかえ？
邪魔だ、軟弱ども。
โอ้ กามากิจิ
弱肉強食。次はお前だ。
มึงกล้าฆ่ากบได้ไงวะไอ้เหี้ย โอ้โอ้โอ้
待て、今は殺すな。
獅子山流星群。
โอ้โอ้มันใช้วิชาว่ะคนดูโอ้ ไม่โดนเลยนะ โหชิวจัดเลยแบบ
連続。
หมัดธรรมดาแบบแบบต่อเนื่อง
普通のパンチ。
กูว่าแล้วตายจริงด้วย โคตรโหด
あ。
あ、あんなの聞いてない。ここは退散して仕切り直しだ。
ต้องหนีใช่ปะ
見て。
มึงจำมึงตามมาได้ไงวะเนี่ย ตายหมดอะ
お。
อ่ะถนนพัง โอ้
質問に答えるか、このまま消滅するか選べ。
โอเคชนะแล้วใช่ปะ
消滅するのはお前だ、愚か者め。我の実力は進化の家ではナン バースリー。
อ๋อ number three เหรอ
その程度では今も来ているナンバーツーの獣王には勝てぬ。
ราชาศูนย์อ๋อไอคนเมื่อกี้ขนาดสองใช่ปะที่เป็น
破壊されるがいい。
สิงโตเมื่อกี้
それこいつじゃね？
だそうだ。
น่าจะ <laughs> มึงกลับคันมึงกลับคำทันนะตอนเนี้ย
あの、すいません。全部話しますんで勘弁してください。
なんだお前、さっきまで片言だったじゃねえか。
เออจริง
すいません。雰囲気出してカッコつけてました。
คือมึงแค่อยากเท่ <laughs> ไอ้เรื่องนี้มันไม่ไหววะ
それはどういう。
視覚が全滅だ。
了解しました。なぜこら確認しろ。
いや、結論
どうなっている。
急いで。何かの間違いが急げと
そうではない。
อ่าไอ้ศูนย์ศูนย์วิจัยตรงนี้ใช่ปะ
言っているのだ。確認します。気をつけろ。どうなって
一体何の騒ぎだ。
เฮ้ยทุกคนหน้าเหมือนมันหมดเลยป่ะผมว่า ใช่ปะผมว่าแล้วไอ้เหี้ยหน้าขนลุกว่ะ ใช่ป่ะแบบมันแบบ มันขนลุกอะไอ้เหี้ยมึงมึงโคลนนิ่งตัวเองมาเหรอ feel แบบเหมือนมันโคลนนิ่งร่างกายตัวเองมาเพื่อที่จะให้มาทำงานช่วยตัวเอง หรือเปล่าคนดูนี่ผมเดาแบบสมองผมแบบโล่งๆกันนะ <laughs> กูไม่เอาหลักการแล้วกูดูเรื่องนี้นี่ โอเคแบบมันมันบอกว่ามี number two แล้วต้องมี number one ด้วยป่ะถ้าพูดตามหลักนะผมว่านะ ถ้ามี number one โอ้น่าจะเก่งกว่าไอ้ number two ใช่ป่ะคือไอ้ number two แบบไซตามะใช้หมัดธรรมดาต่อเนื่องจากที่ผมเห็นเมื่อกี้นะ เนี่ย ก็น่าจะหลายหมัดอยู่ เกินห้าแต่ไม่น่าเกินสิบคิดว่า หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าประมาณเก้าหมัดเออคุณเดา <laughs> น่าจะโดนประมาณเก้าหมัด นอนเนาะตาย เพราะไอ้ไอ้สัตว์ป่ามันถือว่าโหดนะสเกลพลังเรื่องนี้คือโหดชิบหายแต่ละคนแม่งคือฟันตึกขาดอะไรได้หมดเลยอะ เออถือว่าเก่ง อ่าแล้วก็ไอ้นะหุ่นยนต์ไซบอร์กผมชื่อนะเจนอสนี่เหรอ ประวัติของมันก็คือประมาณเมื่อสี่ปีก่อนมันโดนไซบอร์กโจมตีใช่ป่ะแล้วมันก็เลยเลยยอมจะล้างแค้นอ่ะเรื่องของเรื่องเนาะ โอเคเลยแบบทำให้ด็อกเขาเรียกไงเลยแบบไปให้ด็อกเตอร์ที่ช่วยเขาไว้แบบ มาดัดแปลงร่างกายให้เขาอะไรอย่างเงี้ยอ่าจนมาสู้ถึงทุกวันนี้ใช่ป่ะ โอเคก็ถือว่าเก่งนะพลังต่อสู้ถือว่าโหดเลยเท่ด้วย แต่ค่อนข้างที่จะทำลายสภาพแวดล้อมข้างๆกันเนาะใช่ไหมถ้ามันปล่อยระเบิดแต่ละลูกก็บึ้มหมดละ ก็นั่นแหละคนดู โอเค ในตรงท้ายคลิปนี้ผมว่าน่าขนลุกจริงไอ้นักวิจัยชุดดำนะที่แบบเหมือน ลูกมือมัน feel มันแบบเหมือน เหมือนโคลนนิ่งของตัวเองอะผมคิดว่าน่าจะเป็นโคลนนิ่งตัวเองนะ สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะแบบช่วยตัวเองทำงาน แน่ๆคือ feel ประมาณว่าเฮ้ยถ้าแบบกูทำงาน ถ้ามีกูสักสิบคนคงจะทำงานนี้ได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยกูไม่ต้องการลูกมือคนอื่นกูเลยทำคนเดียวแม่งมัน feel ประมาณนั้นเลยคนดูผมว่านะ แล้วก็ story ของเราเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็แอบดราม่านะแต่เขาเล่าให้มันตลกมันก็เลยแบบดูตลกอะอย่างเช่น ไอ้เจนอสที่ว่าประมาณว่าเหมือนครอบครัวผมตายอะไรเงี้ยแต่มันมันเล่ารวดเลยมันเลยทำได้ดูฮาอะไรเงี้ยผมผมก็เข้าใจอะคนเขียนบทค่อนข้างเก่งผมว่าตรงนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้ ซึ่ง ไอ้นักวิทยาศาสตร์พวกนั้นมันมัน feel ประมาณว่าเหมือนตอนเนี้ยอยากจะมาตามตัวสัตมะใช่ไหมเพราะประมาณว่าอ่าอยากจะมาตรวจสอบร่างกายมันว่า ทำไมมันถึงแข็งแกร่งถึงขั้นตบ ตัวยุงทีเดียวราชินียุงทีเดียวแตกได้เลยอะไรเงี้ยอ่ามันก็เลยแบบ อยากจะจับมันใช่ป่ะก็เข้าใจมันอยู่ก็ feel แบบนักวิทยาศาสตร์ทั่วไปที่มีความอยากรู้อยากลองอยากเห็นเอออยากทดลองไปเรื่อยไปเรื่อยผมก็เข้าใจ feel นั้น นั่นแหละคนดูก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะ โอเค ซึ่งผมว่าตอนต่อไปเราอาจจะต้องไปปะทะกับไอ้นักวิทยาศาสตร์แน่ๆเลยผมว่านะ ใช่ปะคือแบบ มันอารมณ์มันเหมือนเป็นแบบ บอสตรง part นี่เหมือนกันนะ ถ้าแบบว่ามันมาให้เราแบบว่าเป็นประเด็นขำๆมันก็คงจะจบภายในตอนเดียวได้แต่แบบเออมันไม่จบ อันนี้ก็น่าสนใจแล้วนำมาวันมันจะเป็นยังไงที่ผมก็อยากเห็นนะคนดูก็นั่นแหละซึ่งคลิปนี้เป็นซึ่งคลิปนี้เป็นบ้าอะไรซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้คนดูถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวสวัสดีครับบ๊ายบาย